สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครู Pongnarin Panthong นะครับ จะมาให้ความรู้กับนักเรียนเกี่ยวกับการเกิดอุปราคาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ ครับการเกิดอุปราคานะครับ จะเกิดจากการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลกและดวงจันทร์ ส่งผลให้เกิดเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่สำคัญนะครับ ก็คืออุปราคาเกิดจากการโคจรของดวงอาทิตย์ โลกและก็ดวงจันทร์เนี่ยมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน เราจะมาดูความหมายนะครับ เกี่ยวกับอุปราคา ก็คือปรากฏการณ์ที่ ดวงดาวเนี่ยโคจรเข้าไปในเงาของ ดวงดาวอีกดวงหนึ่งนะครับ จึงถูกบดบังจนมืดชั่วคราว อุปราคาที่เราสังเกตเห็นได้เนี่ยก็จะมีสองแบบ นั่นคือ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาและปรากฏการณ์จันทรุปราคาครับ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาหรือสุริยคราสนะครับ จะเกิดขึ้นในเวลากลางวัน โดยเกิดจาก โลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์นะครับ โคจรมาอยู่ในลักษณะของแนวเส้นตรงเดียวกัน ซึ่งจะมีดวงจันทร์เนี่ยอยู่ระหว่างตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก จะส่งผลให้ดวงจันทร์เนี่ยบังแสงของดวงอาทิตย์นะครับ ที่จะส่องมายังโลกของเรา เพราะฉะนั้นเงาของดวงจันทร์ที่ทอดมายังโลกเนี่ยทำให้คนที่อยู่บริเวณใต้เงาของดวงจันทร์เนี่ยมองเห็นดวงอาทิตย์มืดไปหมดนะครับ หรือมืดบางส่วนชั่วครู่ ปรากฏการณ์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นชั่วคราว เมื่อดวงจันทร์โคจรออกจากบริเวณที่ทำให้เกิดเงาบนโลก จะทำให้คนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยมองเห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ได้ตามปกติ
ปรากฏการณ์สุริยุปราคาอาจเกิดได้ทั้งหมด สาม ลักษณะนะครับ หนึ่ง สุริยุปราคาเต็มดวง เกิดจากดวงจันทร์เนี่ยอยู่ใกล้กับโลกมาก เงาของดวงจันทร์จึงมีขนาดใหญ่ คนบนโลกที่อยู่บริเวณเงามืดของดวงจันทร์จะมองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ได้หมดทั้งดวง สอง สุริยุปราคาบางส่วน เกิดจากดวงจันทร์และโลกโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน กับดวงอาทิตย์ แล้วคนที่อยู่ในบริเวณเงามัวของโลกจะมองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วน สาม สุริยุปราคาวงแหวน เกิดจากบางครั้งดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกมาก ทำให้เงาดวงจันทร์ทอดไปไม่ถึงผิวโลก จึงบังดวงอาทิตย์ไม่หมด ทำให้มองเห็น ขอบของดวงอาทิตย์เป็นลักษณะของรูปวงแหวน และนอกจากนี้ครับ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาสามารถเกิดแบบผสม เอ่อ เพราะปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งเดียวกัน จะทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในบางพื้นที่บนโลกสังเกตเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง และในบางพื้นที่อาจสังเกตเห็นเป็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนได้ โดยผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากกว่า จะสังเกตเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง ซึ่งการสังเกตเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาในแบบต่างๆ จะขึ้นอยู่กับระยะห่างของการโคจรของดวงจันทร์และบริเวณที่เราสังเกตปรากฏการณ์สุริยุปราคาบนโลก ครับสำหรับปรากฏการณ์จันทรุปราคาหรือที่เราเรียกอย่างว่าจันทรคราสนะครับ จะเกิดจาก การที่ดวงอาทิตย์โลกของเราแล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรง แต่ดวงจันทร์เนี่ยจะอ้อมไปอยู่ด้านหลังของโลกของเรา นะครับ จึงทำให้เกิดเงาของโลกเนี่ยไปตกกระทบที่ดวงจันทร์ทำให้คนที่อยู่บนโลกด้านหลังเนี่ยนะครับไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ในชั่วขณะ หลังจากที่ดวงจันทร์เนี่ยโคจร ออกจาก ตัวเงามืดของโลกของเรานะครับ ก็จะสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้เป็นปกติ ปรากฏการณ์จันทรุปราคานะครับ เราสามารถ แบ่งได้เป็นทั้งหมดสามลักษณะนะครับ ในลักษณะที่หนึ่งคือจันทรุปราคาเต็มดวง เกิดจากดวงจันทร์ทั้งดวงโคจรเข้าไปในเงามืดของโลก คนที่อยู่บนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์เป็นลักษณะของสีแดงอิฐ ลักษณะที่สอง จันทรุปราคาบางส่วน เกิดจากดวงจันทร์บางส่วน โคจรเข้าไปในเงามืดของโลก คนที่อยู่บนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์บางส่วนมืดลง และบางส่วนมีสีเป็นสีอิฐ ลักษณะที่สาม จันทรุปราคาเงามัว เกิดจากดวงจันทร์โคจรเข้าไปในเงามัวเท่านั้น คนบนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง แต่เห็นไม่ชัดเจน เพราะความสว่างของดวงจันทร์นั้นจะลดน้อยลง เอาละครับเด็กๆ ทีนี้เรามาช่วยกันสรุปนะครับว่าปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เราเรียกว่าการเกิดอุปราคาเนี่ยเราจะสามารถแบ่งออกได้เป็นทั้งหมดสองประเภทนั่นก็คือการเกิดสุริยุปราคากับการเกิดจันทรุปราคานะครับ ไปดูประเภทที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็คือการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยเกิดจากการที่ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และก็โลกโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนะครับ ในลักษณะของการเกิดเนี่ยจะเกิดได้ทั้งหมดสามลักษณะ นะครับ ก็คือหนึ่ง สุริยุปราคาเต็มดวง แบบที่สองคือสุริยุปราคาบางส่วน และแบบที่สามนะครับเป็นสุริยุปราคาแบบวงแหวนนะครับ การเกิดสุริยุปราคาเนี่ยจะเกิดในเวลากลางวัน ถ้าเด็กๆอยากที่จะดูสุริยุปราคานะครับ เรามีวิธีในการดู แต่ไม่สามารถดูได้ด้วยตาเปล่านะครับ เราจะต้องใช้แว่นนะครับในการดูสุริยุปราคานะครับ ต่อไปนะครับในแบบที่สองก็คือ ปรากฏการณ์จันทรุปราคานะครับ ปรากฏการณ์จันทรุปราคาเนี่ยเกิดจากการที่ ดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนะครับ จะเกิดจากเงาของโลกเนี่ยไปบดบังดวงจันทร์ทำให้คนที่อยู่ด้านหลังไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ในเวลากลางคืน แต่จะเห็นเป็นเพียงแค่ชั่วคราวนะครับ หลังจากนั้นเมื่อดวงจันทร์เนี่ยโคจรออกจากเงาของโลก เราก็จะสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับดวงจันทร์เนี่ย ที่เกิดเป็นจันทจันทรุปราคาเราจะแบ่งออกได้เป็นทั้งหมดสามลักษณะก็คือ จันทรุปราคาแบบเต็มดวง จันทรุปราคาแบบบางส่วน แล้วก็จันทรุปราคาแบบเงามัวนะครับ เด็กๆสามารถมองเห็นจันทรุปราคาในแต่ละประเภทได้โดยการมองด้วยตาเปล่าครับ สำหรับวันนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับในเรื่องของอุปราคา ครั้งหน้านะครับเรามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ